สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอดบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านนะครับมาปรับรีโมทของยอร์กนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรีโมทยอร์กแบบมีสายนะครับใช้งานมาหลายปีแล้วครับเดี๋ยวผมจะไล่ทีละปุ่มก่อนนะครับปุ่มนี้คือเปิดและปิดนะครับ ตัวหนังสือจะปิดไปปุ่มนี้ก็คือโหมดนะครับ ก็จะปรับโหมด cool กับโหมดพัดลมนะครับ ตัวนี้คือปรับ speed พัดลมนะครับ ถัดมาตัวนี้คือ เพิ่มอุณหภูมิและลดอุณหภูมิครับ เดี๋ยวผมจะลองกดใช้งานดูขั้นแรกนะครับเราเปิดแอร์เสร็จนะครับเราก็มาปรับ กดที่โหมดนะครับ โหมดเรากดไปก็จะเป็นโหมดแฟนมีแต่พัดลมนะครับ อันนี้คือโหมด cool นะครับเราตั้งไว้ที่โหมด cool นะครับ นี่ครับต่อมามาปรับ speed พัดลมนะครับ กดไปหนึ่งทีนี้ speed 3สูงสุดนะครับกดอีกที speed 2นะครับ กดอีกหนึ่งที speed 1นะครับเบาสุดนะครับอันนี้ FA Auto นะครับหรือพัดลมจะทำงานอัตโนมัติให้เรานะครับ นี่ครับตั้งไว้ อยากให้เย็นเร็วแนะนำให้เพื่อนๆตั้ง speed 3ไว้เลยนะครับ นี่คือ ลดอุณหภูมินะครับ อันนี้เพิ่มอุณหภูมินะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ เพื่อการประหยัดไฟนะครับก็แนะนำให้ตั้งไว้ช่วง 24-26 องศาเซลเซียสนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ